อันนี้หัวบอนสีนะคะนี่หัวบอนสี หัวบอนสีเราก็จะไปผ่านะคะเอาไปผ่าทำจำนวนเพื่อจะขยายพันธุ์ เพื่อจะขยายพันธุ์นะคะ นี่หัวบอนสีของเราสังเกตว่าอันนี้เรา เอาไว้ทั้งคืนนะคะไม่ได้ใส่กระถาง นี่ อันนี้ต้นหนุมานอมพระพานะคะเราใส่กระถางไว้เรา เอา เพื่อจะเอาหัวไปผ่านะคะนี่เอาตากไว้ทั้งคืนเลยมันก็ ไม่เหี่ยวนะคะเพราะว่ามันเป็นหัว นี่ เราล้างหัวแล้วเราก็เอาตากไว้ผึ่ง ให้มันแห้งนะคะนี่มันก็ยัง สวยเหมือนเดิมนะคะ นี่หัวบอนสีเราจะมาผ่าทำจำนวนกัน นี่จะเป็นลูกไม้นะคะ นี่ก็เป็นลูกไม้ยอดมงกุฎ อันนี้หัวเบ้อเร่อเลยนะคะเนี่ย อันนี้หัวเบ้อเร่อเลยอันนี้หัวบอนสีธาตุบางแก้วนะคะเนี่ย ธาตุบางแก้วหัวเบ้อเร่อเลย นี่ กำลังจะ ออกใบแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรามาทำจำนวนก่อนหัวใหญ่ นี่ก็จะเป็น ตะวันเชิงภพดำนะคะนี่ใบดำ